เอเอบราซิลสิเฮ้ยกาก้าเฮ้ยกาก้าเปล่ากาก้า เจนันเกมมิ่งซื้อขาย ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดอม ไอ ดี พร้อมเล่นราคาถูก รับดึงนักเตะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี ไอ ดี อาร์ โอ วี และรับเติม eFootball Mobile ราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้ที่ด้านล่างเลยครับผม เฮือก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 เป็นไรอ่ะ อันนี้คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทได้ลุ้น แอล เอ็น สามใบเฮีย เฮ้ย มันขายผิดราคาปะวะ น้องมึงว่ามันขายผิดราคาปะวะ คือแบบแล้วมันได้คูปองด้วยอ่ะคูปอง คือคูปองจริงๆอ่ะมันก็ใบแล้วมาสองสามร้อยแล้วนะและอันนี้คือเก้า หนึ่งพันบาทได้ลุ้นบวกแปดสามใบได้ลุ้น icon อีก แล้วได้คูปองอีก ได้ดิครับน้องพิรพัฒน์รีบเปิดก่อนปรับ rate มึงปรับเลย ปรับให้กูคุ้มอ่ะได้ไหม สรุปได้ได้กล่องละสามใบเป็นเก้าใบนะผมซื้อสามกล่องซื้อแม่งหมดเลย และได้คูปองด้วย เก้าพัน บาทใช่ไหมผมหมดไป ถือว่าไม่แพงนะสำหรับผมถือว่าไม่แพงเลย อ่ะมาดูที่ใบ icon กันไปก่อน สามพัน บาทไม่แพงจริงเหรอวะ แพงสี่เวน โอ้ แอล เอ็น วะอันนี้ไม่ต้องไปดูแล้วเนาะผมว่านี่การ์ดเกลือโอ้ได้สองใบเลยเออได้โลตัสสองใบแห่คาฟู stat เยอะด้วยนะเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เฮ้ยผมว่าบวกแปดปีดีๆอ่ะออกจากใบพวกนี้แน่เลยอ่ะเดี๋ยวคนได้กันเยอะแน่ซึ่งคนได้กันเยอะไม่ใช่กูเชื่อกูเถอะ <laughs> กระทืบชิ้น ไปครับไปแล้ว กูได้เกิดแน่ <laughs> กูได้เกิดแน่ กูได้เกิดแน่ครับ มาแล้วครับน้องใบแรก <laughs> มีมีคนชื่อ user ใน YouTube ผมว่าชื่อหมา คุ้มจัดบวกแปด แอล เอ็น มาแน่กูได้กลิ่นมึงได้กลิ่นตูดตัวเองมั้ง โอเค เฮ้ยไฟโอเค ใครอ่ะประเทศอะไรนะเซอร์เบีย เซอร์เบีย แอล แอล มีใครดีๆมีใครดีๆอ๋อ อิลิกเหรอ อิลิก อิลิก หมื่น เอ็ม พอดีพอดีเลย ห้าแสนเอาไปหนึ่งแดงห้าหมื่นยังไม่ได้เลยมึงขอกูห้าแสน เขาเป็นใครอ่ะตัวนี้ดังมากทำไมกูไม่รู้จัก นั่นสิ เวลาผมเปิดมามีคนบอกดังทุกตัวเลย ทำไมผมไม่รู้จักวะ เขาอ่านชื่อว่าอัลลิกอัลลิกเหรอ หากันให้ฟัก รอเมาส์หาย มีคนบอกเมาส์หายก็ซื้อใหม่สิตลกไหมล่ะ เมาส์หมายถึงเมาส์ในเกมเออแล้วกดค้าง นิ่มๆซาบูซาบูชิ้นโหไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละ ไฟสว่างมาอย่างนี้กูรู้สตาร์เลย การ์ดดูดีแต่เป็นปรับ rate ให้เฮียป่าวะมึงว่ากันเนาะ การ์ดดูดีแต่ปรับ rate ให้หมามุ้ยก็ไม่เอานะ ไม่ work นะไม่ไม่สนุกนะ ผมบอกเลยอย่างนี้ไม่สนุกนะทำกันอย่างเงี้ยถูกปะ คือการ์ดดูดีอะแต่แบบพอแบบปรับ rate ใช่ไหม ไม่เอาสิ ทุกคน อีกหกใบนะ เอาเก้าสิบเก้าก่อนพี่เราไล่เรียงสิเพื่อนอย่าไปข้ามคันนี่ เออ พี่หมดไปสามพันน่ะพี่ใช่กล่องละพัน วางเมาส์ที่ขอบ สามแสนแสนเดียวก็พอแล้วตอนเนี้ย กูขอแสนเดียวพอเพื่อน ทุกคนแม่งบอกคุ้ม แววกูดูไม่คุ้มไปตั้งแต่ใบแรกแล้วเนี่ย คุ้ม คุ้ม คุ้มครับน้องๆเอากดผิดไป หมอยซันเดอร์ หมอยซันเดอร์ กลัวตัวกากแต่แพงได้ไหมล่ะไอ้เป็ด เออ โหเฮียไฟอย่างนี้เอ้ย เอฟ เอ บราซิลสิเฮ้ยกาก้าเฮ้ยกาก้าเปล่ากาก้าโอโรนัลโยบุกแปโรนัลโย แม่งเอ้ยถ้าเกิดกาก้านะมึงถ้าเกิดมึงเป็นกาก้านะ ทำไมไม่เป็นกาก้าวะกาก้าแม่งมัดลิกด้วย ทำไมทำไมมึงเป็นเป็นกาก้าเพื่อน มึงก็ดูเอา <laughs> โลนันเยอร์กูเป็นไร เมื่อกี้ผมกดขอบนะ ผมขอวางเมาส์ที่ขอบเหมือนเดิม นิ่มๆนิ่มๆ เอฟ เอ โอ้โห พี่เวบอกเติม ไอ ดี กูด้วยได้เลยครับเพื่อนเดี๋ยวไปเติมให้ครับ ใบที่สอง เอส พี แอล โอ้โห โชว์ อีกใบหนึ่งอะอีกใบหนึ่งอะ ตัวท้ายสุดท้าย เอส พี แอล อีกตัวหนึ่ง โอ้โหระยำ เนี่ยครับน้อง ดวงผมหมดกับโรนัลดินโญ่แล้ว <laughs> คุ้มไม่คุ้มมึงก็คิดเอานะ สองแสนเก้า โอเคน้อง เดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ไอ เว อีก ไอ ดี หนึ่งครับ น้องรักของพี่ มาครับน้องรัก <laughs> อีกสามแพ็ค อย่างที่ผมบอกไม่รู้แม่งตั้งราคาผิดหรือเปล่า แต่โดอ้วน แอล เอ็น ต้องเป็นของกู โดอ้วน แอล เอ็น ต้องเป็นของกูครับน้อง กูขอแค่นั้น เงือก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  อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดนี่ไปก่อน ผมเปิดอันนี้ไล่เกลือไป อ่า อันนี้คือผมบอกเลยนะ ไอ ดี หลักผมได้ได้เหยินไปแล้ว เหยิน เอฟ เอ เกือบ สามแสน ราคาขายสูง อันนี้ ไอ ดี เพื่อนรักผม ชื่อนายฮีเว อะจึ๊บ โอ้ กูเป็นไรอ่ะ กูเป็นไรอ่ะ เหมือนคนปัญญาอ่อน ไฟมา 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 บี ที บี ป่ะ
แอชิสหนึ่งดูทีนที
เอฟ เอ ครับ โอ้โห ไฟไม่มาว่ะ ทำไมวะ แฟนันโฮ ด้วยเกียรติของข้าพเจ้า ข้าสัญญาว่า ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา ไปและลูกเสือ ด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญใบนี้ละ ได้ไม่ดีต้องตัดกระเจียว พี่เวเขาบอกจบแล้วน้อง ยังไม่จบเว กดค้างรอเมาส์หาย เอ้ยผมขอขอบคุณสูตรไอ้ไอ้แซน ไอ้แซนให้สูตรมา สูตรนี้ยังไงก็ดี กดค้างเมาส์หาย น้องกูให้สูตรมา มึงดูไป ไอ้เหี้ยแซนมึงไม่ต้องเสือกพิมพ์สูตรมานะ สูตรมึงอะไอ้เวน พิมพ์มาจังเลยสูตรเหี้ยอะไรมึง เอื้อ เอื้อ เออ เคียซ่า เคียซ่า เมลัส กดชิ้น ไฟมาอีกใบหนึ่ง บี ที บี เพื่อนกูเห็นกูได้เหยินเพื่อนกูมันเติมตามเลยจิ๋ม จิ๋มจิ๋มจิ๋ม ให้เพื่อนพี่หน่อยให้เพื่อนพี่หน่อย เพื่อนพี่เห็นมันได้เหยินไงให้เหมือนพี่ได้เหยินไงอืมอืม โอเคนะจิ๋ม ได้ครับพี่บอลกดเลยเดี๋ยวนี้จิ๋มปรับเรียนให้โอเคจิ๋มโอเคโอเค เออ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 อะไรเฮ้ยเมื่อกี้คุยกับไอ้จิ๋มไอ้จิ๋มเป็นทีมงานเกลีน่าเอาไปถึงทีมงานเกลีน่า แอล แอล สามพัน สามพัน สามพัน